จ้ะ
ล่างแล้ว
ล้างดอก
ล้างแล้วล้างแล้ว เรียบร้อย ผู้ที่มาช้าไม่รู้เรื่องเลย
บ่ยังบ่รู้แล้ว
มื้อเช้าเพิ่นบ่มายังว่าไป
ไม่มา
มื้อเช้าเพิ่นขาดโรงเรียนตอนภาคเช้า
ฝากเขาไม่เอา เออว่าคือสิหลายเรื่องแท้เนาะว่ามือจัง เอามาข้างล่างมันสิเป็น ของแห้ง โอ้นางลาทอดกระปูเนาะ อาลูกเอาใส่ในกัน
อะไรสิ นี่จ้ะ
แป๊บนึง
ในกะละมังพักน้ำบ่
บ่ลวกบ่
คันคอ
เอามาใส่นี่ข้าวเดียวข้างนอก
ไปลวกเอาไว้เอา
แกงเฮ็ดแกงแปดแปดก็เนาะ
คนคน คนที่สอง อู้เสียงหมอปวดไหม หยอดเจ็บปวด เห็นขึ้นรถเป็น
ขนมลง เดี๋ยวถ้วยน้อยก็ได้มันมีนิดเดียว
ใครก็ผู้ซอยหนูเฮ็ดอยู่
เอ้ยหลวงพ่อ
โอ้โหอยู่ทางนี้ก็บ่ได้มาเบิ่งแล้ว
ซอยหนูเห็น
ต้มชั่วโมงหนึ่งมาหวานได้เลย
เอาของของมันไฟมันออกอยู่ในทอนี่
เราบ่ได้เบิ่งแล้วเปล่าที่น่ะ หลวงพ่อมันเห็นไหม
ทออันทอจุดนั่นน่ะ
เออ ดีแล้วบัดนี้ ผู้ใดเก็บมากเหรอ ล่างแล้ว
ไอ้ ทวีครับ ยายซื่นนั่นแหละมื้อเช้านี่ ทวีเป็นผู้
แก่เสื้ออยู่บ่นี่
ทวีเป็นผู้เก็บ
ว่าแล้วว่าดูแล้วเมื่อเช้าไม่เห็นยาสันไปไหน
ดูอยู่ที่นี่บอก
เอาเบิ่งอยู่ในคลิปนั่นแหละเนาะ
ไม่ได้เห็นแล้ว ฝากมา
ยังยังอยู่บ่เป็น จำซื้อหมูคอ
เอ้ยเบิ่งหยังก็บ่เป็น ได้ละโทรศัพท์ซื้อคักแน่บิ๊กซี่เบิ่งหยังก็บ่เป็น
โอ้ย บ่เป็นแล้วบ่บ่เฮียนเนาะ
ให้หลวงพ่อ
ให้หลานให้หลานสอนก็ได้ตัว
จังเห็นเข้าน้ำเพิ่น
ให้หลานสอนก็เห็นตัว
เยอะกว่าสีนะเธอฟังนะ
ให้หลานสอนก็ได้ตัว
เยอะกว่าสีนะ
ข้าวเดียวฉันไม่หนา
เอาหรอ
ปูปูปูก็ยังเป็น
มัน มันมีหน่อยเดียว เอาพูละช้อนเปล่าเดี๋ยวจะตักให้ ไอ้ยาสะยังไง เอาอกละช้อนเปล่า
โอ้ย
ไม่จะตักให้
อืม
จานนี้ข้าวมั้งซักข้าวเจ้า
มันเรียกไปมอง ต้มปลา
จานก็เรียงไว้แล้วจานซักข้าวเจ้า
ยังยังยัง
เรียงไว้แล้ว
ยังยังยังไม่ตัก
ตัวจะได้ที่แหลมปลาเสียต้มปลา
เอาใส่แล้ว จานมา
เพราะว่าต้มไก่ได้มือ ไปมือแล้วต้มไก่
ยังไม่ตักยัง
ไอ้ทั่วกูกะที่อยู่มือของมึงทั่ว
เอามาอีกถ้วยหนึ่งถ้วย เอ้ยเอาสองถ้วยก็ได้
เราว่า เราเอิ่นไป
ถ้วยสองถ้วย
ไอ้ทั่วมือของมึงกูอยู่นะมึงมือนี่ก่อย เอายังเอาหอมไป
ไม่ว่ามันถูกกินต้มนะ
บัดนี้คือบ่บอกเพิ่นอยู่
มามา
มันน้อยไปไง
บัดนี้ของเพิ่นเพิ่นคือสั่งจะอยู่ จักจาเด้ เอาจ้าจ้ามาแรงอะไรตัว บ่ได้เด้เขาเก็บลูก โอ้ยเห็นแล้วแล้วข่อยก็มา โอ้ย เออเอาคุยไง
เอาหม้อ หม้อขนมค่ะ
เอาตั้งไปก็ไม่กัน ธรรมดา
มันก็มีแต่หมดละหลังหมด
ล้างซะก่อน หมดหลายเย็น
ขนมนี่ ใส่ข้าว
ใส่ข้าวขาว ใส่ละ หอมไง
หาโมงแล้วหาโมงแล้ว
นี่
นี่นี่แกงว่าซ่า
ซ่ามื้อนี้ซ่า
เป็น มันไม่ ซ่าย้อนผู้ขาเลยล่ะอ่ะช่วยซัก
ฮ้อนอยู่ดอกมื้อนี้
เอายาตักข้าวก่อน
เออได้ฮ้อนฮ้อน เฮาก็ผงมื้อนี้ฮ้อนฮ้อนอยู่